ครับสวัสดีครับอยู่กับเราช่องแม่น้อยพักซีนวลนะครับผม วันนี้ก็มาจับพี่ชัยนะครับผมวันแรกนะครับผมเช็คระบบนะครับ ตอนนี้ก็หายตกมันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เช็คระบบนะครับ วันนี้ คือเช็คก่อนนะครับผมยังไม่ได้ออกเดินนะครับยังไม่ได้ออกเดินนะครับผม <laughs> อะไร เรานี่นะครับผมทีมงาน อันนี้ก็ คือปล่อยให้พี่ชัย กับคอนแฟร์นะครับผมคือเช็คระบบกันนะครับผม ก็มีกลัวๆบ้างนะครับผม นะครับผม นี่นะครับผม ให้ควานกับช้างนะครับผมคือทำทำความอ่า เหมือนกับว่าให้ เขาเรียกอะไร เช็คระบบนะครับว่ายังจำควานได้ไหมนะครับหรือว่าแบบความทรงจำนะครับผมของเขากลับขึ้นมาหรือยังนะครับผม เพราะว่าตอนที่ตกมันนี้คือช้างอ่าไม่ไม่จำควานไม่ได้นะครับ เขาจะ ไม่รู้จักควานไม่รู้จักแบบยังไงล่ะไม่รู้เหมือนกับคนมึนเมานะครับผมไม่รู้จักอะไรเลย เขาก็จะจำควานไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ จำได้แล้วนะครับผมเพราะว่า ก็หายตกมันแล้ว
บ้องเอายาไปฉีดแผลขาหนาเนี่ยลูก เร็วเร็ว
<laughs> นี่แหละ นี่นะครับทีมงานก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม
เอาบ้องบ้อง
สูงมากนะครับผมตกมันครั้งแรกนะครับผมสูงมากๆเลย
โอ้ยมันนอนได้วะ
ลูกยากว่า แกขาหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาหลังมัน
นอนแล้วก็ค่อยลงเลยกันพ่ออืม
เอาไอ้บ้องบ้องยิ่งยิ่งใหญ่ยายเนี่ยบ้อง โอ้ย
ชายานะครับผม
คนใส่ยา เออเข้าได้แล้วไม่มีปัญหา
เข้าได้แล้วนะครับผม
เข้าไปที่ตัวได้เลย
ไม่ระแวงแล้วนะครับผม
ใส่ยาให้
ช้างก็กินหญ้าตามปกตินะครับผม ไม่มีการหวาดระแวงอะไรเลย เดี๋ยววันไหนพร้อมก็จะพาเดินนะครับผมออกเดินนะครับ นี่นะครับผม
ใส่ปอกตรงนั้นเลยคุณบ่ายใส่ปอกเอาเลย เอาปอกเอามือใส่เนี่ย
ตกมันแบบตกมันใหญ่ครั้งแรกเลยนะครับผมอ่าที่ยาวมากนะครับประมาณห้าเดือนนะครับ
ว่ามันอยู่ในรัง
ตอนนี้ก็สูงโปร่งเลยนะครับ <laughs> สูงมากๆรอนะครับผมโอ้โหสุดรอเลย ก็ ถ้าได้ประกวดนี่น่าจะมีรางวัลติดแน่นอนนะ
นี่เรา
<laughs> โอ้ฝั่งนี้มืด มองไม่เห็น
มันเป็นของอะไรตรงกลมสี
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับพวกเราชาวช้างและก็ทีมงาน อ่าช้างวัฒนธรรมของเรานะครับผม
เราบอกว่าเนี่ยผมยังน่าใจว่าผมยังไปวันเด็กเลย เออ น่าใจว่าพ่อไปบ้านลูก
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไลฟ์จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในวันที่อ่าเราพาออกเดินนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยว จะเปลี่ยนปอกนะครับผม จะเปลี่ยนปอกใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตก่อน
ตบขาใช่ไหมตบขาตบ แต่แม่ตบหัวใช่ไหมล่ะเอาไปอยู่ที่ไหนตุ๊กเอาไปอยู่ที่ไหนเก็บลูกเอาไปอยู่ที่ไหน
โอ้ตัวอยู่หลายอยู่
เอาใส่ก่อนแม่โจตวงตวงคือว่าใส่ปอกตัวนั้นก่อนค่อยแก้
บอกไปยังแก
โอ้ยเครื่องแรง เฮ้ย งานไปใช้
เออใส่ก่อนค่อยแก้
บนบน บนบนบน บน บนนี่
เอาหู้มันแหมหู้มันสอดเลยแหม
บนนี่ บนนี่บน
คัดตาเลยแหม
บน
งามปีใหม่บวชขี่เมาขี่จักรยานรอดช่องเลย
เออ
เอาว่าจะอยู่ฮะ
บนอยู่นี่เลยบน
ได้สิ
ตบหัวไว้ตบหัวไว้
ครับเรื่องที่
ข้างแขน
เอาได้กินร้อนไปเอาได้กินร้อนไป
ได้
มันอยู่ตรงนี้มันมันอยู่กลาง เอาได้กินร้อนไป
บนบน
บอกมันเขามาจากไหนมันก็มีปอกกลางยุบไปยังหรอ
ก็นั่นแหละ
เออเอากินรถกินรถไปยังหรอกินรถล้างกินรถ
<laughs> ใช่หลายคนบอกว่า
ยังอีกเลย
นี่จะ
ถ้าไทยอยู่บ่อย สามสี่กล่อง
เอาแจ็ค
เสียบดิ
ท่านนี้ก็ให้กำลังใจ ครับผม เสร็จภารกิจนะครับผม
เอา อี อีมันบักไอ้มันฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวตกใจนะ
อืม ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ